สวัสดีครับ พ่อแม่ไอ้น้องลุงป้าอาอาหมู่พวกเพื่อนฝูงสู้ขู่ชวนครับ สวนอาวงึดมามื้อนี้เนี่ย มาเบิ่งสวนว่าฝนไอ้ทิมช่วงไปโดนแล้ว ย่านมัน ตายน้ำเพราะว่าช่วงหน้าฝนบ่ได้ต่อน้ำไว้ ก่อนหน้านี้ก็ได้ตัดหญ้าไว้นะครับ หญ้าจะเริ่มแห้งเรียบร้อยแล้วล่ะ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดห่มดินครับโดนัทห่มดิน การห่มดินด้วยหญ้าด้วยฟาง ในรูปโดนัทนะครับ ก็สิมี จุลินทรีย์หรือว่าปุ๋ยน้ำนะครับหมัก กับเศษวัสดุพืชต่างๆนะครับ แล้วก็หมักไว้โดนแล้วละ แล้วก็สิมาใส่ใน การเฮ็ดห่มดินรูปโดนัทนะครับแห้งชามน้ำชามนะครับ ห่มดินด้วย ฟางเนาะ ฟางหรือหญ้าแห้ง นี่เป็นรูปวงกลมเนาะมีรูอยู่กลางคือโดนัทนะครับเสร็จแล้วก็ เอาปุ๋ยน้ำมาผสมนะครับปุ๋ยน้ำมาผสมละลายให้มันเจือจางครับอ่าหนึ่งแก้วนะครับ ใส่ถัง ถังนี้ก็ ประมาณสิบลิตรนะครับนี่ เท ปุ๋ยน้ำครับที่กรองออกมาจากถังแล้วนะครับบ่เอาไอ้ ตะกอนมันนะมานำครับเอาแต่น้ำ ประมาณหนึ่งแก้วครับ มาละลายน้ำครับ เอาน้ำมาละลายประมาณสิบลิตรครับ เพื่ออย่างนั้นบ่ครับเอ่อ เพราะว่าจุลินทรีย์ปุ๋ยน้ำเนี่ยมันเข้มข้น เราต้องเอาน้ำมาละลายครับ น้ำมาละลายเพื่อว่า บ่ให้มันเข้มข้นเกินไปเดี๋ยวรากของพืชเดี๋ยวที่เกิดการลวกนะครับ การห่มดินเนาะ เราก็สิเริ่มจากฟางก่อน ฟางไป อ่าหนาเท่าใดก็ได้ครับคือให้มันออกมากว้างๆนะครับเพื่อให้มัน มีความชุ่มชื้นภายในดิน ให้มันเป็นบริเวณกว้างนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ชั้นที่สองก็เป็น ปุ๋ยแห้งครับ ปุ๋ยแห้งตัวนี้ก็เกิดจากการนำเอา มูลสัตว์ แล้วก็วัสดุ ใบไม้ใบหญ้า เศษ พืชนะครับ มาหมักร่วมกัน เพื่อว่าให้มัน หมดความร้อนนะครับ ไม่มีความร้อนเกิดขึ้น สังเกตว่าการใส่ปุ๋ยแห้งสิบ่ได้ใส่อยู่โคนต้นนะครับสิใส่ออกเป็นวงรอบนะครับ เพราะว่า เฮานี่จะต้องเอาปุ๋ย หรือจุลินทรีย์นี่ไว้ห่างๆเพราะว่า ถ้าเอาไว้ชิด การเจริญเติบโตของราก การแพร่ขยายของรากมันก็สิบ่ออกไกลนะครับ เฮาจึงเฮ็ดนี่ เป็นรูปโดนัทออกไกลๆพอใส่ปุ๋ยน้ำเรียบร้อย เอ้ยปุ๋ยแห้งเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ราดด้วย ปุ๋ยน้ำอีกเที่ยนึงครับ ปุ๋ยน้ำที่เจือจางแล้วนะครับแล้วก็ราดทั้งเบิดเลย ทั้งสิบลิตรนี่แหละครับ สังเกตว่า สิบ่ลดโคนต้นนะครับเห็นบ่ อ่าเฮาก็ ลดออกไป วงกว้างๆนะครับให้มัน มีความชุ่มชื้นออกไกลๆ เพราะว่า รากพืชมันก็สิ ช่อนไชออกไปแพร่ขยายออกไปตามความชุ่มชื้นของพื้นดินนะครับ เป็นการห่มดิน ให้เกิดจุลินทรีย์ เป็นวิธีการ เลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชนะครับ ต่อมาก็ใส่หญ้าแห้งหรือฟางแห้งนะครับ มาปกคลุม ปุ๋ยแห้งอีกเทื่อนึง บ่ให้มันเกิดอาการแห้งเกินไปนะครับจุลินทรีย์มันจะทำงานบ่ได้นะครับ แล้วก็มารดน้ำ ต่ออีกเทื่อนึงนะครับ รดน้ำก็คือรดให้มันชุ่มๆไว้เลยครับ เพราะว่ารดเทื่อนึงป๊าบนี่ มันก็สิคุ้มไว้ได้โดนเป็นอาทิตย์ครับ สิบ่ได้ระเหยออกไปนะครับ การรดน้ำก็คือกันเห็นบ่ รดน้ำก็รดออกมาไกลๆครับให้มันชุ่มชื้นอยู่ไกลๆ รากพืชก็ขยายตามมานะครับ ถ้าเฮารดอยู่แต่โคนต้นมันก็บ่ขยายออกมาครับมัน ดินข้างนอกก็สิแห้งนะครับ รากพืชก็ชอนไชออกมาบ่ได้ มันก็จะเกิดการย่อยสลายของจุลินทรีย์ อยู่หน้าดินก็เฮ็ดให้มันเกิด เป็น สารอาหารของพืชนะครับ ชนิดต่างๆ เฮาก็กำหนดบ่ได้ดอกว่ามันสิมีหยังแหน่เขาก็สิ มีกระบวนการย่อยสลายของเขาแล้วเกิด เป็น อาหารของพืชต่อไปนะครับ
ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน เมื่อก่อนทำไร่ไถนาใช้ภูมิและปัญญาท้องถิ่นไม่ต้องใช้สารเคมีถึงปีแล้วก็มีข้าวกินปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ปลูกผักเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่มูลสัตว์มากมายเอาไปใส่ลงดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน ตั้งแต่ปู่ย่าตายายเคารพในพื้นที่ทำกินเชื่อว่าดินนั้นมีชีวิต รวมโน้มจิตตั้งชื่อให้ดิน เรียกว่าแม่พระธรณีเรียกว่าแม่พระธรณีทุกคนรู้ดีว่านามนี้คือดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน แม่พระธรณีต้องตายพื้นดินที่ให้เราทำกินสร้างอาหารให้อย่างพอเพียงเลี้ยงคนทั่วทั้งแผ่นดินใจร้ายข้าได้ลงคอ ใจร้ายข้าได้ลงคอมนุษย์นี่หนอใจดำเหมือนนิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเรานั้นเคยทำผิด พวกเรานั้นเคยทำผิดลาสารพิษลงสู่พื้นดิน โถดินถูกฟ้านถูกเปลือย จุลินทรีย์ก็ไม่มีช่วยดินอาหารธรรมชาติหมดไป พื้นดินก็ไม่เป็นพื้นดินฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหว ฟันจอบแล้วก็ฟันไม่ไหวฟันจอบที่ไรไม่รู้ว่าหินหรือดิน ดิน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  โถดินละต้องสิ้นชีวิต พวกเราสารภาพผิด พวกเราสารภาพผิดต้องมาช่วยกันคิดคืนชีวิตให้แผ่นดิน
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ